นกมันจะมันสุก
แต่มันสุกก็ตัดมันออกไป
จับ ไป ได้ครับหนึ่ง
ตัดต้นไปให้
หอกกันนี
วัว
ต้นก็ใช้ประโยชน์ได้ เดี๋ยวนี้เอาไปขึ้นรถซาเล้งก่อน แดดร้อนมากนะช่วงนี้ เมษาหน้าร้อน อ๋อหรือจะขนกล้วยไปก่อน นี่ครับกล้วย หวานนี่นะ ไม่แดง นี่ครับกล้วยแน่นมาก นี่ก็สุก คาต้น ดอกไม้ ตุ่มอะไรเนี่ยนี่
จุ่มตกปิ้น
นี่ตุ่ม
ที่ลูก
ลงนึง
ฮะ
ตุ่ม
ช้ำ
ช้ำใช่ไหม
นกอะไรมันโดนเนี่ย
อ๋อมันก็เลยช้ำ
เวียมาโดนเวียก็สุกไง
แต่แก่แล้วใช่ไหม
ใช่แต่แก่แล้ว
แก่แล้วตัดเลย เอาต้น
ไป
อ๋อต้องได้เจเติมเลยนะ
กลับยัง
มาตุ๊บ วาง หรืออันนี้วางก่อนเนาะ
ชัวร์ก็บ่า
วางไว้ก่อนเนาะ คนกล้วยก่อน โอ้ ให้มันหยดอันนี้ก่อน ไม่คลายตุกระ ไอ้ตัวนี้ตัดเลยไหมเนี่ย โอ้มาหกกันนี่เอ้ย เอาไปกี่ต้นต้นเดียวสองต้น
บูนตูน โอเคเยี่ยมมันเอาบูน
ปูนไปเลย ก็เดี๋ยวค่อยมายก ตัดต้นกล้วยออกก็จะเหลือ ต้นพยุง <laughs> เทียบนะ ก็ต้นกล้วยเอาไปให้วัวนะครับ ไปสับให้วัว อันนู้นก็มอเตอร์หน่อย
ติดใบ
ไปดึงนี่มาข้างขึ้น รถเลย
พูดครับเจ๊เอาละเริ่มไปเอาเช่น
บาท ยังไง
หลงกร้อยดิ แต่มันที่อยาก
ใส่สลิง ขนเลยเต็มที่ เดิมนาติด
เริ่ม ปรำช่วงไป เริ่มเติน
เดิมมา อันนี้แหละ เครือใหญ่ นี่ก็เดิมอ่ะนี่ก็เดิมสกัดเดิมอันนี้ พยุง จับบ้าน มาจับ
อยู่ในส่วนของปัจจุบัน
ตัวไหน พอแล้ว จำเจ้าเลย
บ้าน
โอ้พอมาไปไง ไปให้มันหยดตรงนั้นก่อน โอ้ ปลูกต้นไม้ แน่นนะครับตรงนี้ โอ้ไม้แดงตัวนี้สวย ไม้แดงโตแล้วเนี่ยมันถึงดินสวยแล้ว หมอกนีโดดเลยนะครับปื๊ดเลย โอเคครับผม ก็อันนี้เป็น ทำเป็น คอกหมู กลางป่าครับ บรรยากาศดีมากครับอันนี้แค่อากาศร้อนเฉยๆโอเคเดี๋ยวไปยกต้นกล้วยกันนะครับ มา
ให้จับยง หลัง หก หนึ่งสอง
อึ๊บ อึ๊บ ขัดจมูกติดใจจ้ะ
ยืนหางวน
สี่ต้น
สี่ต้น
โอ้ต้นนี้โล่งครับ ตัดกล้วยออกก็เหลือไม้ป่า ง่ายๆ <laughs> โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ